สวัสดีครับทุกคนผมบ่าวอุดรคนผือครับพี่น้อง วันนี้ก็มาหลกหญ้าบักเขียเทศที่เก่าล่ะครับผม เบิ่งเด้อพี่น้องไอ้หญ้าบักเขียเทศพุ่นน่ะ หกเอาแท้เอาว่าครับผม โอ้ยในขี้หลกไว้นะครับ นะพี่น้องแรงงานไทยเฮ็ดงานในประเทศอิสราเอลครับผม นี่เฒ่าแก่ก็ให้มาหลกหญ้าบักเขียเทศแล้วครับผม ใครมาเฮ็ดงานประเทศอิสราเอลกับเบิ่งเด้อครับพี่น้อง นะครับ เกษตรเตรียมโตเลยครับผม แรงงานไทยสวนบักเขือเทศในประเทศอิสราเอลครับอยู่ภาคใต้ครับผม อยู่ติดชายแดนอียิปต์ล่ะพี่น้อง คือหลกหญ้ามันล่ะครับผมคือหลกหญ้ามันหลกหญ้าอ้อยคืออยู่เมืองไทยของเราเขานี่แหละครับผม นะครับ แต่ว่ามาเฮ็ดเกษตรไกลแน่ครับผม เฮ็ดเกษตรอยู่ต่างประเทศเลยพี่น้อง ถ้าเฮ็ดเกษตรที่เมืองไทยเขาก็ มันก็สิบ่พอได้เงินพอเท่าใดครับก็เลยจำเป็นนะมาเฮ็ดเกษตรอยู่ประเทศอิสราเอลแล้วครับผม มาครับมาเบิ่งกันครับผม ว่า คนไทยถอนหญ้าให้บักเขือเทศไปได้ครับ <laughs> โอ้นอนหลงเลยบ่ปลาละใบอะนะปาด ทุ่มเทครับเราวะ เออ เหตุการณ์เป็นงานได้ดิ มันมันจะบ่ปวดเอวอ่ะ โอ้เบิ่งเลยพี่น้องเอ้ย
นี่แหละเขาเรียกว่า
เออ
ทำงาน
ทำงานของแท้ได้เนี่ยนอนหลกเอาครับจังบ่ปวดหลังปวดเอวแล้ววะ
ทำงานของแท้ ไม่กลัวตัวเปื้อนดิ
โทษนะ โอ้เมียบใส่เลยวะ
แรงงานของแท้
เออเฮ็ดงานของแท้แล้วเนี่ย
ตอนเฮ็ดดี
เออ นอนเฮ็ดนั่งเฮ็ดเลยนะวะ กูไหนพี่น้องเบิ่งเอารถเราถอนหญ้าบักเขือเทศได้ครับเนี่ย <laughs> โอ้ ตัวกี่แล้วร่องกันว่าพะนะ
โอ้ยก็ฉีดแล้ว
โอ้ตัวกี่แล้วร่องแต่ละร่องเนาะ โอ้ เบิ่งเราพี่น้องไอ้ดากก้นกันเปลี่ยนเลยเบิด ว่ามันเจียกเอาวะ เด้อพี่น้องเอ้ยเราเฮ็ดงานอยู่อิสราเอล
ทำงานเมืองนอกก็แบบนี้แหละ
นะครับมาใหม่มาใหม่
เด็กใหม่เด็กใหม่
<laughs> เฮ็ดงานได้จากมือเนี่ย
สามสามวันวันนี้ครับ
โอ้ห่างได้สามวันพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วครับผม
เด็กใหม่แท็กสอง
เด็กไม่แท็กซองบ่
อืม
<laughs> ถอนหญ้าขึ้นเลยดิ
นี่แหละชีวิตทำงานในอิสราเอล
เออเป็นไหนอยู่บ้านเขากับอยู่นี่ไหนลำบากกัน
อยู่บ้านลำบากกว่า
แม่นบ่
อยู่บ้านมันสบายแต่ไม่มีตังค์ใช้
โอ้อยู่บ้านมันคือว่าอยู่บ้านนะสบายกว่าอิสราเอลนะ ตอนที่บ่มีเงินใส่คือว่าแหละ
อืม
เห็นบ่บ่อน
กลับบ้านไปไม่มีรายไม่มีรายได้
มีแต่รายจ่ายบ่
มีแต่รายจ่าย
ตัวกลับไปจากเดือนฮะ
กลับไปสามเดือนครับผม
กลับไปสามเดือน
ครับกลับมาใหม่
โอ้
ทำงานสามวันวันนี้
เออ
หางยาเลย มาถึงก็เต็มคาราเบล
จัดเต็มคาราเบลเลย
อืม
โอ้ป่านลูกหญ้าเข้าอยู่บ้านเขาเนาะ
อืม
นะ
หนักเอาเบาสู้
อืม
มาแล้วสู้อย่างเดียว
มาแล้วไอ้สูงเดี๋ยวตัว ไอ้จะคือเฮ็ดให้เฮ็ดสวนที่บ้านเขาแหละ
อืม
เห็นบ่ล่ะ
อืม
บ้านเขาก็ลงหญ้ามันหญ้านั้นบ่บ่ที่บ้านเขานะ
บ้านเราก็ทำแบบนี้แหละพี่ยุ
บ่ที่บ้านตัวเฮ็ดหยังปลูกหยัง
บ้านผมก็ทำสวน
บ่
ลิ้นจี่มะม่วง
โอ
ลำไย
้ ลำไย
ครับ
เออ เบิ่งดูพี่น้องเอ้ยเฮ็ดงานเกษตรอยู่อิสราเอลไปยีมากับเบิ่งเด้อ
ถางหญ้าเงินเดือนเดือนสี่ห้าหมื่น ถางหญ้าแบบนี้แหละพี่ยุ
<laughs> เออสี่ห้าหมื่นเด้
เงินเดือนเดือนสี่ห้าหมื่น
กดเอาเอา
ถางหญ้า
ยาอนาคตเฮาข้างหน้า
ถางหญ้าบ้านเราวันละสามร้อยเองดิ
ที่บ้านเขาน่ะ ค่าแรงขั้นต่ำน่ะ
อืม เดี๋ยวนี้ถางหญ้าเดือนหนึ่งได้สี่ห้าหมื่นเนาะ
อยู่นี่ตกมือเท่าไหร่วะสองพันบ่ฮะ
สองพัน
อันนี้มือละสองพันเนี่ยนะเป็นเงินไทยเนาะ
ถางหญ้าวันละสองพัน
อืมอุสลาว
วันละสองพันเงินไทยเลือกเอา
เรียกเอาว่าฮีอยู่นี่หรือไปอยู่เฮ็ดที่บ้านเขาเด้ โอ้ก็เอามือละสองพันพี่แหละ
อืม
ห้าปีก็ได้ทุนไป ตั้งหลักปักฐานอยู่บ้านเลย
ห้าปีก็ตั้งหลักได้แล้ว ยูทูบ ช่องไหนก็ไปยุเดี๋ยวไปติดตามให้
บ่าวอุดรคนบ้านผือเด้
บ่าวอุดรป่ะ
อ่า
เดี๋ยวไปติดตามให้
อ่า บ่าวอุดรคนบ้านผือกดเบิ่งเด้อ
ครับ
กดเบิ่งรูปไปของนี่แหละ
ครับเดี๋ยวเข้าไปติดตามให้
เออเดี๋ยวจะไปตัดลงแหละ
อืม เดี๋ยวไปติดตามให้
เออ เดี๋ยว
เอ้ยถังยาทั้งวันเลยพี่น้องเอ้ย
เออเราเฮ็ดงานอยู่อิสราเอลเด้ เป็นตะไม้อยู่บ่บอกพี่น้องด้วยเนี่ย
อืมใครอยากมาก็มาเด้อ
แต่ยังมากันเลยเด้
มาถังยาแบบนี้แหละเงินเดือนสี่ห้าหมื่น
<laughs> สี่ห้าหมื่น
งานสบาย
เออ
ถังยาอย่างเดียว
โลกหญ้าอย่างเดียว
อืม
แล้วก็พันยอดบักเขีย
ลงยาแล้วก็พันยอดมะเขือ
เออ มันกัน สามปีก็ได้ทุนไปอยู่บ้านเขาแล้ว
สามปีก็ตั้งตัวได้แล้ว
เออสามปีก็ได้ทุน ไปเฮ็ดให้นี่บ้านเขาได้ ช่วงนี้เขาโอสลาสู้ไปก่อน
มาแล้วต้องสู้อย่างเดียว
อืม อ้าลูกแปลนซาดีวะ
ดูถ้าลุกได้ก็ยี่นี่
เนาะ
อืมเข้าท่าอยู่ นี่มันร่องแรกมันยามันเยอะหน่อย
เออ วันนี้ยามันก็หกทุกร่องแหละ ว่ามันบ่เขียมันนั่นละ
เขือมันไม่ค่อยอย่างนั้นละมันเขือแก่แล้ว
อืม ตัวเพจงานที่กระทุ่มแบนได้มือเท่าไหร่นั่นบด
สามร้อยหกสิบสาม
สามร้อยหกสิบสาม
ค่าแรงขั้นต่ำ
โอ้
ของประเทศไทย
ของประเทศไทยอะดิ
อืม เดี๋ยวนี้ค่าแรง ขั้นต่ำอยู่ที่สามร้อยหกสิบสาม
อืม พี่พี่กับอุสราซัวเมื่อหรือสองพันเหรอ
มันสู้อิสราเอลไม่ได้หรอกวิว
สู้อิสราเอลไม่ได้หรอกดิ
อืมกลับบ้านไปคิดถึงอิสราเอลเด้
เออแม่นคือว่าแล้วเนาะ
อืมกลับบ้านไปทำงานกรุงเทพคิดถึงอิสราเอลเด้
อยู่กรุงเทพเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพคิดว่าอิสราเอลวะ
เออ ค่าแรงมันต่างกันเนาะ
เออค่าแรงมันต่างกัน
อืม
เคยได้เงินหลายเราไปอยู่ประเทศไทยได้เงินน้อยวะ
ทำงานได้เดือนสี่ห้าหมื่นเนาะอยู่บ้านเราทำงานได้เดือนหมื่นกว่าบาทเนาะ
อืมแล้ว โอ้ยคือว่าเหรอวะเนาะ
อืม ต่างกันหลายเด้
เออต่างกันหลายเนาะ
กลับไปบ้านหาไปหางานทำแถวบ้านคิดถึงอิสราเอลเด้
โอ้ติสวยได้ฮอดมือหนึงติ
อืม
คือว่าแหละ
ทำงานทั้งวันได้สามร้อย
อืม
อิสราเอลวันหนึ่งก็ได้สองพันแล้ว
อืม
เลิกสี่ห้าโมง
อืม
เวลาก็หลาย อยู่บ้านเราทำงานเลิกสามสี่ทุ่มเด้
อืม
ได้แค่วันละสี่ห้าร้อย
บ้านเขาน่ะสามสี่ทุ่มน่ะ
อืม เลิกสามทุ่มได้วันละสี่ร้อยกว่า
อ่า ขนาดเฮดโอก็ได้
อืม ถึงอิสราเอลเด้กลับไปบ้านเรา
อืม ต่างกันเนาะ
อืมมันต่างกันเยอะ
ต่างกันหลายคือว่าหรอวะ ป๊อดยาน่ะ
เนี่ยงามขนาด
เอาไปให้นะให้นี่ บ้านเขาเอ๊ะกินไอ้จิ้งหรีดจิ้งหนึ่งไม่ได้คักไป
เอาไปให้ไก่กินนี่
เออ
ฆ่าเลย
ให้ไก่ให้งัว กินคือจะคักไปหญ้างามเนาะ
อืม ช่วงแรกนี่โอ้งามหลายเลยยาก
เออ เด้อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดงานอยู่อิสราเอลมาแล้วก็ได้สู้เอาแล้วครับผม
นี่แหละ
อุตส่าห์ได้ทุนได้ฮ้อนไปตั้งหลักปักฐานที่เมืองไทยเฮา
ใครไม่สู้ก็อยู่ไม่ได้
เออแม่นคือว่าล่ะ
มาแล้วก็ต้องสู้
อืม
แต่เป็นประเทศที่มันต้องใช้ความอดทนสูงที่สุดเลย
แม่น
แต่ละวันเนี่ยเจอกับอะไรก็ไม่รู้
อืม
โดนด่าบ้าง
อืม
งานหนักงานเบา
อืม
ปะปนกันไป
หลายอย่างเนาะ
อืมหลายอย่าง
หลายพี่น้องเฮ็ดงานเกษตรอยู่ประเทศอิสราเอลครับผม
กว่าจะได้เงินเขาแต่ละบาท
เออสวยได้เงินเขาแต่ละบาทแต่ละเบี้ย
มันไม่ง่ายเลยเด้
เออ ถอนหญ้าเบิดมื้อ
อืม
มันก็คุ้มกับค่าเงินนั่นแหละ
มันก็คุ้มกับค่าแรงอยู่
อืม
ตังออกมาก็หายเหนื่อยอยู่
เออตังออกมาก็หายแน่เพราะนั่นอยู่
อืม แต่เวลาไม่เห็นตังค์นี่เหนื่อยอยู่
เนาะเมียล่ะเนาะ
อืม
ถ้าเห็นเงินแล้วก็หายเมียแล้วเนาะ
มาแล้วก็อดเอา
เออ
สู้อย่างเดียว
อืม
ไม่สู้ก็อยู่ไม่ได้
แม่น ล่ะพี่น้องคนใหม่แท็กสองหาเฮ็ดงานได้สามมื้อครับผม นี่ครับ อันที่เราหลกก็สะอาดสะอ้านที่แล้วครับผม
เสีย
ต้นมะเขือก็ได้กินปุ๋ยเบิดทุกเพราะว่าหญ้าก็บ่ได้แย่งมันครับผม
หางให้นายจ้างชื่นใจหน่อย
นี่ครับ เออนายจ้างเห็นนายจ้างดีใจแน่นปะ
จ้างชื่นใจหน่อย
หืม
ต้องใส่ขาตั้ง ขาติดกล้องแหม่เห็นหน้าเจ้าของนำแหมเวลาเว้าแหม
เออ